สวัสดีครับท่านมาทุกคนครับวันอาทิตย์คลอดแล้วครับก็คือลูกเรื่องสุขคลอดแล้วนะฮะต้องบอกก่อนเลยฮะเราแทบไม่ได้นอนเลยเพราะว่าน้องอาทิตย์คลอดประมาณ5 ทุ่มใช่ไหมครับแล้วทีเนี้ยเป็นคุณแม่มือใหม่นะฮะเราก็ต้องช่วยเลี้ยงไปก่อนนะฮะตอนนี้น้องอาทิตย์ก็ยังเลี้ยงไม่ค่อยเป็นนะครับลูกทั้งหมดนะครับมี5ตัวใช่ไหมคลอดออกมานะครับก็ตายไป2ตัวนะฮะเราก็แบบเสียใจมากอะแต่อีก3ตัวยังรอดอยู่ซึ่ง3ตัวนี้นะฮะเราก็ต้องเลี้ยงให้รอดให้ได้นะครับเดี๋ยวเราไปดูลูกวันอาทิตย์กับพี่วันศุกร์กันดีกว่าเนาะไป สองตัวนี้คลอดมาแล้วไม่รอดนะฮะ ก็เสียใจมากๆนะครับ ก็เหลืออีก3ตัวนะครับที่รอดก็ เราจะเลี้ยงให้ดีที่สุดเลยนะ นี่ตัวนี้หัวดำ ตัวขาวนะครับส่วนตัวนี้จะสีดำเยอะหน่อยนะครับหัวดำนะฮะ ส่วนตัวนู้นตัวขาวนะฮะหางดำ แต่น่าจะหางลายเดียวกับพี่วันศุกร์นะฮะ ทุก2ชั่วโมงนะฮะเราต้องป้อนนมให้ลูกแมวนะฮะเพราะว่าน้องอาทิตย์นะไม่ได้ให้นมลูกแมวนะครับนะประมาณ2 cc ถึง 2.5 cc นะครับพอป้อนนมเสร็จนะฮะเราก็ต้องเช็ดก้นน้องนะครับให้เหมือนแม่แมวเลียนะฮะก็พยายามเอาไปให้น้องอาทิตย์เลียนะฮะ ซึ่งน้องอาทิตย์ก็เลียมั่งไม่เลียมั่งก็ยังทำไม่เป็นนะเนาะเราก็ต้องช่วยนะฮะ เราก็ต้องใช้สำลีนะฮะชุบน้ำอุ่นนะครับแล้วก็ลูบบริเวณใต้ท้องเขานะครับแล้วทีนี้เขาก็จะมีฉี่ใสๆออกมานะครับถ้าฉี่เหลืองก็แสดงว่าขาดน้ำนะฮะเราก็ต้องป้อนนมเข้าไปเนาะ สวัสดีค่ะ น้องวันอาทิตย์นะครับ เป็นท้องแรกของเขานะฮะเราก็เพิ่งเคยเลี้ยงแมวและคลอดครั้งแรกเหมือนกันนะฮะก็ตื่นเต้นเหมือนกันเนาะตื่นเต้นไหมไม่เป็นหมดเลยพี่สุก็ไม่รู้เรื่องเราก็ไม่เป็นวันอาทิตย์ก็เลี้ยงไม่เป็น แต่ก็ยังดีนะครับน้องอาทิตย์ก็ยังคลอดออกมาจนหมดนะฮะถ้าคลอดมาไม่หมดนี่ก็ต้องผ่าออกนะเพราะว่าเดี๋ยวลูกจะตายในท้องเนาะแล้วก็อาจจะทำให้แม่แมวตายได้ด้วยนะฮะเก่งมากแค่นี้ก็เก่งมากแล้ว เก่งมากวันอาทิตย์เก่งมากครับ วันนี้ฮะก็เป็นอีกวันนะครับ เราก็จะเอาลูกๆของน้องวันอาทิตย์กับพี่วันศุกร์นะฮะมาฝังนะครับสองตัวนี้ก็คือเสียชีวิตนะ ถึงไว้ เดี๋ยวก็ให้น้องไปดาวแมวนะฮะเดี๋ยวเราก็จะฝังน้องเอาไว้ข้างบ้านเราเนาะไปเดี๋ยวไปฝังน้องดีกว่า เรียบร้อยนะฮะวันนี้พี่วันศุกร์ก็เป็นพ่อแมวนะฮะ พอเห็นลูกก็เป็นไงบ้างลูกหล่อเหมือนกันเลยปะ หล่อเหรอหล่อเหมือนกันเลยเนาะพี่วันศุกร์ก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะฮะพี่วันศุกร์ก็มีแบบไปเดินดูบ้างนะฮะว่าเฮ้ยเสียงอะไรวะเสียงอะไรวะเสียงลูกแมวที่ไหนมันร้องวะ เราจะมาอัปเดตนะฮะเดี๋ยวเราจะพาลูกๆของพี่วันศุกร์นะครับแล้วก็พาน้องวันอาทิตย์นะฮะก็จะพาไปตรวจสุขภาพนะฮะไปตรวจว่าแข็งแรงดีหรือเปล่านะฮะทั้งหมดเลยเดี๋ยวก็คอยติดตามนะในคลิปหน้านะครับว่าผลตรวจสุขภาพจะเป็นยังไงนะฮะ ลูกพี่วันศุกร์ก็ยังไม่ได้ตั้งชื่อเลยนะฮะถ้าใครมีไอเดียดีๆนะฮะช่วยตั้งได้นะชื่อไหนถูกใจฮะเดี๋ยวเราส่งของเล่นไปให้นะครับวันนี้นะฮะเรากับพี่วันศุกร์แล้วก็น้องอาทิตย์แล้วก็ลูกๆพี่วันศุกร์ก็ต้องขอตัวไปก่อนนะฮะใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ คอยติดตามลูกๆด้วยนะว่าลูกๆพี่วันศุกร์โตมาจะเป็นยังไงนะฮะ วันนี้ก็ไปก่อนนะครับบ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบายวะบ๊ายบายวะ